คุณผู้ชมคะสโมสรฟุตบอลโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดจัดพิธีเปิดตัวนักกีฬาหญิงสโมสรฟุตบอลโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล Thai Women's League 2020/21 ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สโมสรฟุตบอลโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดค่ะ
ของศิลป์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ที่โรงเรียนบ้านแขมเจริญ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สโมสรฟุตบอลโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ด ได้จัดพิธีเปิดตัวนักกีฬาฟุตบอลหญิงของสโมสรฟุตบอลโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ด เพื่อเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล Thai Women's League 2020/21 นายโรจนศักดิ์มากสมบูรณ์ประธานสโมสรโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดเปิดเผยว่าทางสโมสรได้ดำเนินกิจการด้านกีฬาฟุตบอลมาเป็นระยะเวลานานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเพื่อฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อให้เยาวชนและประชาชนหันมาสนใจการกีฬาฟุตบอลหญิงเพื่อให้เยาวชนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะและเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีอีกครั้งที่คณะกรรมการบริหารสโมสรโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดได้ร่วมกันสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬาอันจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีและมีพลานามัยสมบูรณ์สามารถนำทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่ทราบกันอยู่ ว่าในปัจจุบันเยาวชนมักมีปัญหาด้านสิ่งเสพติดมัวเมาอบายมุขไม่สนใจต่อการศึกษาเล่าเรียนทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัวการจัดให้มีการแข่งขันกีฬาจะทำให้นักเรียนมีโอกาสได้ออกกำลังกายแสดงออกในทางที่ถูกต้องและห่างไกลยาเสพติดไปในที่สุดการแข่งขันกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้เข้าร่วมการแข่งขันซึ่งจะก่อให้เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬาและการออกกำลังกายไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามขอให้นักกีฬาทุกคนจงภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้วเพราะผลที่จะตามมาคือทำให้เรารู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬา
สโมสรของเราอะไร
ครับสำหรับสนาม กีฬาอำเภอเดชอุดมนะครับโรงเรียนบ้านแขมเจริญ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมความเป็นอาชีพให้กับนักกีฬาฟุตบอลหญิง โนนขาม ยูไนเต็ดครับ
ของเรานี้เป็นจุดแรกอำเภอแรกเป็นต้นนำร่องในจังหวัดเลยนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
จริงๆแล้วสนามกีฬานี่เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการแข่งขันกีฬา ระดับยูลีกหลายครั้งนะครับแล้วก็ฟุตบอลหญิงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านแขมเจริญได้มีโอกาสส่งเสริมครับผม
ครับแล้วจะผลักดันสนามเราให้เป็นต้นแบบของจังหวัดยังไงบ้างครับในอนาคตครับอยาก
ในอนาคตนั้นก็อยากจะได้แมตช์สำคัญสำคัญมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์และก็ถือเป็นการส่งเสริม กีฬาของประเทศไทยของเรานะครับผม
ครับ
ครับ
โอเคครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนตัวผมเอง เดิมทีประทับใจในตัวนักกีฬาในสโมสรโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดอยู่แล้ว เนื่องจากเด็กๆทุกคนมีความตั้งใจในการแข่งขันและฝึกซ้อมเป็นอย่างดี กับผมเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาผลักดันและส่งเสริม เพื่อให้น้องๆได้ นำความชอบสิ่งที่รักไปต่อยอดเป็นอาชีพ และนำเงินจากอาชีพนั้นมาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว รวมถึงการพัฒนาด้านฟุตบอลในอนาคตเป็นทีมชาติ หรือแม้กระทั่งไปค้าแข่งต่างประเทศ ไป ฟุตบอลโลก ก็ ด้วยความตั้งใจที่ดีแล้วก็ ทั้งนี้ผมขอประกาศนะครับว่าสโมสรโนนขามเดชอุดมยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมไม้ประดับแต่อย่างใด เราจะก้าวไปเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ ไม่ปีนี้ก็เร็วเร็ววันนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ